ล่าสุดเมื่อตอนทุ่มครึ่งเราเองเนี่ยไปเจอกับญาติคุณเฉลิมวุฒิเป็นอีกหนึ่งศพนะฮะที่เสียชีวิตเห็นบอกว่าทางด้านของพี่สาวใช่ไหมเปิดใจกับช่องแปดและนี่คือต้นไม้นะฮะ
อืม ค่ะ
ที่รถทัวร์ไปฟาดเนี่ยทางพี่สาวเนี่ยบอกว่าน้องชายเองเดินทางมาจากกรุงเทพจะกลับบ้านพัทลุงเพื่อเฉลิมฉลองวันพ่อโดยปกติแล้วน้องชายทำงานอยู่ที่กรุงเทพนานๆจะกลับสักครั้งหนึ่งโอ้ยตายแล้วนี่บรรยากาศตอนที่เขาเอาศพออกมาจากมูลนิธิ
ค่ะ
คือมันช็อกตรงที่ว่าทุกคนเนี่ยพ่อก็จะกลับไปกินข้าวกับลูกลูกก็จะไปกินข้าวกับพ่อหลายศพแล้วอันนี้น้องจะกลับไปหาพ่อ
ค่ะ
นานๆจะแวะไปหาพ่อปรากฏว่าเกิดอุบัติเหตุเห็นบอกว่าตอนที่เขากำลังจะขึ้นรถ แล้วเขาก็บอกว่ารถทัวร์เนี่ยจอดแวะกินข้าวให้พวกเราพัก
อืม
จนกระทั่งตัวเองเนี่ยเช้าวันนี้คุณผู้ชมฮะสิบโมงบอกเอ๊ะทำไมน้องไม่มาสักทีเนี่ยนะฮะ นี่สิบโมงนะจริงตอนเกิดเรื่องนี่คือเกือบสว่างใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต่สิบโมงยังไม่มีใครติดต่อเขาเลยฮะไปถามทางบริษัทรถทัวร์ถึงเพิ่งรู้ว่าเกิดอุบัติเหตุและสุดท้ายพอเช็คไปเช็คมาปรากฏน้องตายฮะ
อืม
ลองฟังเสียงครอบครัวดูหน่อยฮะ
เดินทางมาจากกรุงเทพนะคะ เป็นวันหยุดก็เลยจะกลับบ้าน เพราะว่าวันนี้เป็นวันเกิดของเขา และวันเป็นวันพ่อด้วย
ก็เพื่อมาเฉลิมฉลองกับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ทำเอ่อตอนที่ก่อนที่พี่เขาจะเกิดอุบัติเหตุขึ้นได้มีการพูดคุยกันก่อนหน้านี้บ้างไหมคะ
ก็มีการส่งแชทโดยปกตินะคะ ว่ากำลังเดินทางขึ้นรถแล้วนะซื้ออะไรกินบ้างปกติค่ะ
อืมเขาส่งข้อความมาหาเราล่าสุดประมาณกี่โมงได้คะ
โอ้ตั้งแต่ขึ้นรถเลยค่ะ ประมาณเกือบหนึ่งทุ่ม
ค่ะ อืม
แล้วก็ไม่ได้คุยกันอีกเลยเพราะพี่ก็คิดว่าเขาก็นั่งรถ
ค่ะ พอเรามาทราบว่าเกิดอุบัติเหตุขึ้นเป็นยังไงบ้าง
เออเราก็รู้ช้านะ เพราะว่าเราก็คิดว่าฝนอาจจะตก รถก็เลยอาจจะเสียเวลา มันก็สิบโมงแล้วรถยังไม่ถึงก็เลยโทรสอบถามไปยังรถทัวร์ เขาก็แจ้งว่าเกิดอุบัติเหตุ แต่เรายังไม่ได้ทราบว่าในสิบห้าคนเนี่ยมีน้องเราหรือเปล่า
อืมพอทราบว่ามันเป็นน้องชายแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ
เสียใจค่ะ นะ คือตอนนี้พูดไม่ออกเลย นะ
จากนี้เราจะนำพี่เขาไปบำเพ็ญกุศลที่ไหน
ก็ที่จังหวัดพัทลุงค่ะ วัดแจ้ง
คุณผู้ชมครับขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับกับอุบัติเหตุโศกนาฏกรรมในวันนี้ดูโลงดิฮะ นี่คือมูลนิธิใช่ไหม
ค่ะ
ที่เขาระบายศพทั้งหมดสิบสี่ศพคือตัวเลขยังไม่นิ่งนะครับบางที่ก็บอกสิบห้าเดี๋ยวรอทางการแถลงแต่ตัวเลขจริงๆเนี่ยที่ได้ยืนยันคือสิบสี่ณขณะนี้ศพบางที่กลับไปที่ต่างจังหวัดแล้วแต่ศพบางศพเพิ่งจะมาเคลื่อนย้ายตอนประมาณสามทุ่มสี่ทุ่มเนี่ยแหละที่เรากำลังออกอากาศนี่แหละครับทุกคนจะกลับไปหาญาติวันพ่อแล้วก็มาเกิดอุบัติเหตุเดี๋ยวต้องฟังคำตอบนะว่าคนขับเกิดอะไรขึ้นเขาเหยียบมาแค่แปดสิบแปด
อืม ค่ะ อืม
กฎหมายกำหนดให้เก้าสิบซึ่งเขาเหยียบมาไม่เกินแต่คำถามคือทำไมถึงก๊อปปี้กับต้นไม้แบบรุนแรงขนาดนี้
ค่ะ
ยังไม่มีใครได้เจอคนขับเพราะคนขับบาดเจ็บนะฮะ